ครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดพรหมคุณารามมลรัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับวันนี้มีพิธีการ ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ตอนนี้ก็มีพระมากำลังสวดมนต์อยู่ในพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็กำลัง ปิดทองกันแล้วก็มี พระสงฆ์ที่เดินทางมาจากประเทศไทยแล้วก็ประเทศอเมริกาก็หลายรูปเหมือนกันนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยอากาศร้อนประมาณ106องศาฟาเรนไฮต์ที่นี่นะครับ แล้วก็ร้อนมากๆด้วยแล้วก็ผมเพิ่งจะอยู่ข้างในห้องแล้วก็เพิ่งออกมาข้างนอกพระท่านก็มาแจ้งบอกว่า เคยเห็นพายุทะเลทรายไหมอะไรเงี้ย ก็เลยตื่นเต้นแทน ทุกคนที่จะได้เห็นผมก็เลย พยายามที่จะ พาเดินให้ดู รอบนอกของวัดนะฮะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูตรงนี้ก็เป็นสวนบริเวณสวน สนุกของเด็กๆนะฮะ ผมจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้แหละ อันนี้เป็นกำแพงของวัดนะฮะ โอเค ขึ้นมาข้างบน โอเค สังเกตเห็นไหมฮะว่ามีกลุ่มควัน สีน้ำตาลเนี่ยสีแดงๆเนี่ย นี่ฮะนี่คือพายุทะเลทรายทั้งหมดเลย รอบของปกคลุมมาทางวัดเลยนะฮะกำลังจะวิ่งมาที่วัดเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยก็คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับไม่สดดีถ้าผมถ่ายออกไปก็ไม่สดละแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่วันเสาร์ที่15นะครับ วันเสาร์ที่15ของเดือน16แล้วนะครับขอโทษทีวันเสาร์ที่16เดือน6ปี2012นะครับที่วัด ชื่อว่าวัดพรหมคุณารามมณฑลแอริโซนานะครับเมืองฟีนิกซ์นะครับ ก็พาให้ดูพายุทะเลทราย นี่นะฮะเห็นไหมฮะ มืดไปหมดแล้วนะครับกำลังล้อมเข้ามาวัดแล้ว เพราะว่าวัดพรหมคุณารามนี่ตั้งอยู่ทะเลทราย อยู่กลางทะเลทรายเลยนะ ก็เลย อาจจะประสบปัญหากับ พายุทะเลทรายหรือ Desert Storm บ่อยๆนะครับนี่พระก็มายืนดู ปรากฏการณ์ทางด้าน พิธีกรฝั่งนู้นเขาก็กำลัง ท่านก็กำลัง บอกญาติโยมว่ามีพายุทะเลทรายมาตอนนี้พระก็กำลังเตรียมตัวคนที่วัดก็กำลังเตรียมตัว เจอแล้วที่นี่เขามีการออกร้านวันนี้นะ ออกร้านวันนี้เยอะแยะเลยผมจะพาเดินชมวันนี้ มีตะไคร้เห็นไหมมีต้นตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็มี หลายอย่างเลยขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ไทยๆแบบชฎาเสื้อผ้า แล้วก็แชมพูร่มจากเชียงใหม่ ปืนฉีดน้ำ แล้วก็น้ำมะพร้าวบางมะพร้าวเป็นลูกๆก็มีมาจากเมืองไทย เห็นไหมครับมะพร้าวเป็นลูกๆเลย ครับนี่ก็บรรยากาศมีทั้งไทยทั้งฝรั่งทั้งเทศนะฮะ แม่มีของคนไทยฝรั่งด้วยอะไรด้วยแล้วก็มีทางนี้มีทำบุญด้วย นะครับ ทำบุญสังฆทาน ฝั่งนี้ได้เลย นะครับ นี้ก็ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศ ของ งานออกร้านตอนเย็นๆ ตากล้อง <laughs> ผมพาดู อาหารแล้วกันนะครับ กระเทียมเจียว กระเทียมเจียว พริกป่น เผ็ด ข้าวคั่ว มีทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เนื้อครับ เนื้อแห้ง เนื้อสวรรค์ มีหลายอย่างเลยนะครับ แกงหน่อไม้แล้วก็ ปลาส้ม มีทุกอย่างเลย ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรที่บ้านเราเรียกข้าวแต่งใช่ไหม มีหมดเลย มีขนมด้วย ขนมสาคูปะ ขนมชั้นด้วยครับโอเคครับ ทางนี้มีละครไทย ขุนศึก ดอกโศก แววมยุรา มายารัศมี แม่ยายที่รัก มีหมดเลย แล้วก็มี ขายซีดีหนัง ราคาย่อมเยานะครับ มีหมดเลยต้มยำลำซิ่ง บวง กระบือบานแล้วอะไรอีกหลายอย่างเขากะปิเป็นแผ่นมาขายคนไทยที่นี่ก็จะไม่เหงาแล้ว กล้วยทอดครับ กล้วยทอดมันทอดเยอะแยะไปหมดเลย ทีนี้น้ำปั่นนะ น้ำปั่นมีหลายอย่าง สวัสดีครับ ถ่ายทอดสด <laughs> รายงานหน่อย มีอะไรมั่งที่นี่ <laughs> ครับ <laughs> พี่เขาใจดีครับไปเปิดห้องพักให้พระเมื่อวาน มีขนม ข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวปิ้งครับ หอมดิ มีทุกอย่างครับ นี่เห็นไหมอันนี้อะไรฮะ ไม่ครับขอบคุณครับ น้ำแตงโม สวย น่ากิน ด้านนี้เป็นน้ำปั่น ส่วนด้านนี้เป็น gift shop จากเมืองไทยของกระจุกกระจิก เครื่องประดงประดับตกแต่งอะไรเงี้ย ขายอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนี่เด็กๆเด็กแต่งตัวแบบ น่ารักน่ารักตำ แต่งตัวแบบไทยๆใช่ไหมฮะ ทางนี้ก็จะมีของประดับกระจุกจิกมีเสื้อผ้าไทยๆด้วยแล้วก็เป็นอาหารออกร้านไปจนถึงนู่นเลย ไปถึงด้านหลังวัดเลยทางนี้ก็มีนะฮะ สินค้าชาวเขาก็มี นี่ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร โอกาสอย่างหนึ่งของคนไทยที่มาอยู่ที่นี่ ก็จะมีร่มด้วยนะครับ นี่ก็มาจากเชียงใหม่ นั้นก็ถือได้ว่า ทุกคนมีโอกาสที่จะทำมาหากินซื้อของมาขายจากเมืองไทยได้อะไรได้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือบรรยากาศ ของวัดพรหมคุณารามที่มลรัฐ อาริโซนานะครับเมืองฟีนิกซ์ในวันนี้นะครับก็มีส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นชาวไทยแล้วก็ที่ผมเห็นวันนี้เนี่ยก็คือ มีคนกะเหรี่ยงนะครับจากแม่สอดจังหวัดตากเดินทางมาอยู่ที่นี่ประมาณ 200,000 กว่าคน นะครับประมาณ 200,000 กว่าคนนะ เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก นะครับแล้วก็คนไทยคนลาว จากประเทศลาวนะครับไม่ใช่คนถ้าคนไทยอีสานนะก็เรียกว่าคนไทยทั้งหมด เห็นมีคนไทยที่มาจากประเทศลาวก็มีเยอะเหมือนกัน วันนี้มีการวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถไม่ใช่วางศิลาฤกษ์ ฝังลูกนิมิตปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถแล้วก็จะมีพระบวชด้วย นะครับมีการบวชเฉลิมฉลองอ๋อเดี๋ยวให้ดูข้างในศาลาเมื่อกี้เห็นมีดนตรีมีนักร้องมีอะไรด้วยแต่อาจจะเป็นนักร้องที่มาจากท้องถิ่นแถวๆนี้นะผมจะพาเข้าไปดูนิดหน่อยชะโงกหน้าดูนิดนึง หยุดร้องแล้วตอนนี้จะเป็นการแสดงของ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัย ราชภัฏ นเรศวร ใช่นเรศวรจากพิษณุโลกนะ ตอนนี้กำลังจะแสดงอยู่ข้างบนเวที อยู่ข้างบนเวทีนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นบรรยากาศของคนที่ซื้ออาหารจากด้านนอกเข้ามาทานด้านในเพราะอากาศเย็นนะครับมีแอร์ ด้านนอกร้อนมากนะครับ ก็ได้ยินเสียงพระสวดมนต์ไปด้วยนะครับ ก็นี่คือบรรยากาศออกมาตรงนี้มีสะระแหน่แล้วก็มีผักบุ้งด้วย ลูกชิ้น ขายเป็นกระถางเลยนะฮะซื้อไปปลูกได้เลย โอเคนะครับ บรรยากาศให้ดูบางคนอาจจะจินตนาการว่าอเมริกาเป็นยังไงอเมริกาก็คือชุมชนคนไทยที่มาอยู่รวมกันแล้วก็ ไม่แตกต่างจากที่บ้านเรานะครับ พยายามทำทุกอย่างให้เหมือนกับประเทศไทยทุกประการนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังอ๋อ ครับที่สำคัญ พายุทะเลทรายใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้เกือบจะถึงวัดแล้วนะ ขึ้นคุมสูงขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ เมื่อกี้เราต้องไปอยู่นอกกำแพงเราถึงจะเห็นแต่ทีนี้เราอยู่ในกำแพงนะครับเมื่อกี้ผมอยู่ตรงที่สนามเด็กเล่นทีนี้อยู่ในกำแพงเราเห็นแล้วขึ้นมาสูงมากแล้วเพราะนั้นก็ใกล้ที่จะเดินทางมาถึงวัดทุกทีทุกขณะ อีกประมาณสัก10 นาทีก็คงจะคลุมทั่วบริเวณนี้ทั้งหมดเดี๋ยวถ้าหากว่ามันมาจริงๆเดี๋ยวจะ ลองให้ดูบรรยากาศตอนพายุทะเลทรายพัดมาถึงที่นี่อีกที โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ